ศาสนาก็เลื่อมใส แต่ใจ ในระยะนี้แม้ความเคารพเลื่อมใสในพระศาสนาของท่าน จะยังมีอยู่มากก็ตาม แต่ด้วยวัยที่โตเป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว ทำให้เริ่มคำนึงถึงเรื่องหญิงสาว ที่จะมาเป็นคู่ครอง จิตใจตอนนั้นท่านกล่าวว่า กิเลสมันก็มีมากอยู่เหมือนกัน เห็นเขามีลูกมีเมียก็คิดอยากมีลูกมีเมียมีครอบมีครัวกับเขา มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังสนทนากับหนุ่มเถิงเพื่อนสนิทของท่านอยู่นั้น ผู้เฒ่าคนหนึ่งอายุราวห้าสิบปี มาจากอำเภอกุมภวาปี อุดรธานี ลักษณะของแกเป็นคนสุขุม ไม่ค่อยพูด แกนั่งอยู่ในบริเวณนั้นจึงได้ยินสองหนุ่มพูดคุยกันมาตลอด หนุ่มเถิง พูดแต่ว่าจะบวชจะบวช คงจะพูดเรื่องบวชอยู่นานจนแกชักรำคาญละมัง แกจึงว่า ไหน พ่อขอดูลายมือหน่อยนะ มานั่งฟังอยู่นี้มีแต่จะบวชจะบวช มันจะได้บวชจริงๆหรือ ไหนให้พ่อดูลายมือหน่อยนะ ผู้เฒ่า ดูลายมืออยู่เงียบๆสักพักหนึ่งแกก็พูดขึ้นว่าจ้างก็ไม่ได้บวช นี่ไม่กี่วันมันจะมีเมีย มันติดกันอยู่แล้วนี่ คู่ของมันติดอยู่นี่มันแยกไม่ออก มันจะแยกออกได้ยังไง ผู้เฒ่า ไม่ใช่พูดแบบธรรมดาธรรมดา แต่พูดแบบยืนยันเลย แกเป็นคนนิสัยไม่ค่อยพูดเป็นคนเคร่งขรึม พอเห็นผู้เฒ่าทำนายเพื่อนแบบนี้ เลยทำให้หนุ่มบัว รู้สึกยิ่งคึกคักมั่นใจไปด้วย เพราะไม่ต้องการจะบวช แต่ต้องการจะเอาเมีย เมื่อเพื่อนดูเสร็จเรียบร้อยหนุ่มบัวจึงขอให้ดูบ้าง ดูให้ผมหน่อย หนุ่มบัวพูดด้วยความกระหยิ่มใจว่า อย่างไร ต้องได้เมียคราวนี้ แต่การกลับตรงข้ามผู้เฒ่าดูอยู่ครู่หนึ่ง ผู้เฒ่าดูอยู่ครู่หนึ่งแกพูดขึ้นว่า เออ ผู้นี้ใช่ละนี่ผู้นี้ถึงถูกได้บวชแน่ๆจะได้บวช นี่สายบวชเต็มแน่วแล้วเวลานี้จะบวชเร็วๆนี้ ผู้เฒ่ากล่าวด้วยความมั่นใจเช่นนี้ ถึงกับทำให้หนุ่มบัวหน้าซีดเผือดลงทันที ดังนั้น เพื่อความแน่ใจว่าผู้เฒ่าอาจจะดูผิดไป หรือไม่อย่างไรกัน จึงรีบบอกไปว่าเอ๊ะ ว่าจะเอาเมียอยู่นะ ผมอยากจะแต่งเมียอยู่นะ แทนที่ผู้เฒ่าจะลังเลใจ กลับพูดอย่างยืนยันเลยว่าจ้างก็ไม่ได้แต่ง และในที่สุด ท่านก็ไม่มีครอบครัวเหย้าเรือนตามที่ตั้งใจไว้เดิม แม้จะมีหญิงสาวที่หมายมั่น ตกลงปลงใจ ระหว่างกันแล้วก็ตามทีแต่ครั้นพอจะให้เป็นจริงเป็นจังขึ้นมาครั้งใด กลับหาจุดที่เหมาะสมลงตัวลงใจกันมิได้สักที อีกทั้งด้วยนิสัยที่เป็นคนเคารพในเหตุผลเหนือสิ่งอื่นใด ดังนั้น เมื่อเหตุผลยังเป็นที่ลงกันไม่ได้ แม้ความรักจะมากเพียงใด ท่านก็ยอมอดยอมทนได้ และด้วยเหตุนี้เอง ความคิดของท่าน ที่จะมีครอบครัว จึงเหมือนมีสิ่งมากีดขวางให้คลาดแคล้วจนได้ทุกทีไป ชรอยจะเป็นเพราะ ปุเพจะกตะปุญญาตา อำนาจบุญกรรมที่ท่านเคยสร้างสมอบรมมาแต่ดั้งเดิม ให้ผลมากกว่าจะเป็นเรื่องการทำนายทายทักจากหมอดู บุญนี้ จึงให้ผลอุดหนุน ผลักดันชีวิตของท่าน ให้ไปในทางอันประเสริฐ